อุบาสกอุบาสิกาหมายถึง คฤหัสถ์บุรุษและสตรีที่เข้าใกล้และยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เมื่อบุคคลใดประกอบด้วยธรรมห้าประการ ได้แก่ มีศรัทธา มีศีล ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล ไม่แสวงหาเขตบุญภายนอกพระพุทธศาสนา และทำการสนับสนุนพระพุทธศาสนา ย่อมได้ประโยชน์อย่างน้อยสองประการ ประการแรก ได้ประโยชน์แก่ตนเอง คือได้บุญได้บารมี อันจะส่งผลให้มีความสุขความเจริญ ทั้งในชาตินี้และภพชาติเบื้องหน้า ประการที่สอง ได้ประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป วัดป่าพิมลมังคลาราม โดยพระศรีญาณวิเทศ ขออนุโมทนามุทิตา แด่ผู้ที่สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็น พุทธมามกะวชิระมหาอุบาสกอุบาสิกา ได้แก่ คุณแม่สุนี อินฉัตร อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจชอบทำบุญสุนทาน เข้าวัดเข้าวาเป็นประจำ หากมีงานบุญที่ใดขอให้บอก ท่านจะไปร่วมทำบุญด้วยทันที จึงเป็นที่มาของฉายาที่ลูกหลานสาธุชนคนศรีสะเกษตั้งให้คุณแม่สุนี อินฉัตร ว่า แม่พระผู้อารี เศรษฐีผู้ใจบุญ พลตรีณัฐ ศรีอินทร์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี เป็นชายชาติทหาร ผู้มีจิตใจเข้มแข็ง เสียสละ ทำหน้าที่ดูแลความมั่นคง ป้องกันชายแดนไทย ในเขตจังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ โดยมีคติพจน์และปณิธานที่ว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขัณฑสีมา รักษาประชาชนและมนตรี รางวัลอุบาสกอุบาสิกาดีเด่นได้แก่ นายฉลาดส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง หมอลำ ประจำปีพุทธศักราช 2549 เป็นหมอลำเรื่องต่อกรที่มีคติสอนใจ สามารถร้องรำได้หลายประเภท ทั้งลำยาว ลำเพลิน ลำเรื่องต่อกร ผลงานที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาได้แก่ พระเวสสันดรชาดก องคุลีมานสำนึกบาป พุทธประวัติ ตอนสิทธัตถะกุมารออกบวช เป็นต้น ดร.รัติกรทองเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นสตรีที่ปวารณาตนเอง เป็นพุทธศาสนิกชนต้นแบบ เมื่อปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา ได้เป็นผู้นำและสะพานบุญ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใต้บังคับบัญชา ในจังหวัดศรีสะเกษและยโสธร ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน ทอดถวายณวัดสิเรียมพุทธารามจังหวัดศรีสะเกษจำนวนกว่า 800,000 บาท นายเสถียรสุภากุล หรือเสถียรทำมือ ศิลปินนักร้องเพื่อชีวิต ชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยกำเนิด เป็นแบบอย่างในการดำรงตน ตามหลักธรรมอิทธิบาทสี่ มีความพอใจในการประกอบสัมมาอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง มีความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และมีความยินดีที่จะปรับปรุงแก้ไข อีกทั้งยังเป็นผู้มีจิตใจที่ฝักใฝ่พุทธศาสนา ด้วยการเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานของครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถืออยู่เสมอ